กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็รายการสาระแทบไม่มีนี่ครับกับ subreddit ที่มันตรงกันข้ามกับ no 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 yes นี่ครับอันนี้กลายเป็น yes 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 no แทน มันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับไปะอ่าฮะน้องหมา โอเค ผมพอจะเดาออกว่าน้องจะทำอะไร เยี่ยม <laughs> เห็นหลายคลิปแล้วนะครับที่หมาคิดว่าน้ำเนี่ยมันเดินได้ อ่าโอเคขึ้นได้ไหม อ่าเจ้าของก็ไปช่วยนะครับ อืมส่วนใหญ่นะเท่าที่เห็นนะมันจะเป็นพวกจอกแหนมากกว่าเนี่ยไอ้พวกเขียวๆเนี่ยแล้วน้องคิดว่ามันเป็นหญ้าน้องก็เลยจะกระโดดลงไปเนี่ยแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกราย โอเคช่วยมันหน่อย อ่าเอาไม่ได้ช่วยแล้ว อือหือ น้องแมวจะพังโทรศัพท์เหรอ ไม่ใช่ โอเคจิ้งจก อ๋ออ๋ออ๋อ นึกว่าจะเขี่ยโทรศัพท์ลงจากเตียงที่ไหนได้กลัวแมงมุม หืม ทำได้ด้วยเหรอ ทำได้ด้วยเหรอ โอเคเป็นหัวใจรูปแอปเปิลหรือเปล่า อ่ะ เยี่ยมเนี่ย yes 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 no จริงด้วย อืม โอเคจะทำอะไรอ๋อจะ ให้เหมือนสเก็ตบอร์ด เรียบร้อย ปิดตาวิ่งเนี่ย ปิดตาวิ่งแข่ง มันจะไม่ชนกันหรือวะ โอเคโอเค <laughs> ไม่ชนกันเนี่ยครับชนกำแพงว่าแต่ไม่มีเสียงสคริปต์เลยเหรอวะเนี่ยใส่หูฟังมาตั้งนานแล้วนะ เฮ้ยอันนี้เคยดูละ อืมก็ไม่อยากเปียกน้ำเนี่ย ก็เลยเดินไปแล้วก็ เยี่ยม ก็ยังดีนะครับที่ไม่ลากคนอื่นลงไปเปียกด้วย เออว่าแต่ทำไมไม่เดินอีกฝั่งหนึ่งหรือเขาไม่ให้เดิน เสียงอะไรวะ เจสสิก้าได้เรียนรู้แล้ววันนี้ โอเคเจสสิก้า ตีลังกากลับหลัง อืม อ้าว เอออ่ะอ่ะ ได้แล้วไม่ใช่เหรอ ได้แล้วหยิบขึ้นมาคืนเฉยเลย โอเคมันต้องจบไม่สวยนะครับเยี่ยม อืม subreddit นี่ไม่ค่อยมันว่ะแต่ก็นะไม่เป็นไรเนี่ยไหนๆก็ทำแล้ว เรามาเดากันดีกว่าเนี่ยว่ามันจะลงเอยแบบไหน เธอจะทำไอ้ตุ้มน้ำหนักนี่หล่นหรือเปล่า มันหรือมันจะหล่นข้างหนึ่งแล้วเธอก็ล้ม โอเค ไม่ล้ม โอเค รู้แล้ว ไงหลัง Do try this at work ลองทำแบบนี้ในที่ทำงานดูนะ ทำไมอ่ะ โอเค ถ่ายเอกสารน้ำ เอาน้ำมาก๊อปปี้ เครื่องพัง อย่าระเบิดนะ พังเฉยๆก็พอ แล้ว ไม่ใช่ละ ไม่ใช่อย่างแรง <laughs> ไม่ใช่แล้ว ลงได้สวย nice landing โอเค สวย เฮ้ย ข้างล่างมันโป่งเหรอ โอเค น่าจะโป่งแหละ ไม่โป่งก็ไม่ทะลุ ไปดีนะเพื่อนปลา โอเค ตกปลาได้อะ ไม่ใช่หมาคาบไปแดกนะครับ นกคาบไปแดก อันนี้เขาเรียกอะไร อินทรีหรือเหยี่ยว อะไรคือความแตกต่างระหว่างอินทรีกับเหยี่ยววะ คือดูคอมเมนต์ <laughs> ไม่มีอะไรมาก แค่กินมันฝรั่งแผ่น โอเค เอ้ย คีบอย่างชิวนะครับ รวม <laughs> เฮ้ย หน้าโคตร emotion นะครับ งับลมพัด ว้าว โอเค สวยงาม อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค มันจะฟาดหัวน้อง ไหม ไม่ถึง <laughs> แล้วชวนคนถ่ายด้วยนะ เฮ้ย ผมชอบมาก ชอบหน้าน้องตอนลอยมา ดูนะ ดูนะ เฮ้ย อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ เนี่ย เคยพูดไปว่าไม่มัน ก็มันดีนี่หว่า อือหือ ทำรั้วเพื่อกันหมานะครับ โอเค wait for it jump scare ไหม ไม่น่าจะใช่ อ่ะ ไม่จำด้วย อ้าว ไปแล้ว ถ้าเป็น Next the Peeping Level นะครับ มันจะกระโดดชิ่งกำแพง แล้วค่อยข้ามนะครับ ค่อยข้ามรั้ว แต่นี่กระโดดข้ามเลย จุดโทษนะครับ ตุ้ม โอเค ติดคานนะครับ เสื้อสีน้ำเงินถึงกับเซ็งเดี๋ยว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  เรียบร้อย เป็นโกก็อย่าทิ้งหน้าที่โกนะครับ ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละ ก็จะไปซ่ากับน้ำแข็งนะครับ ชื่อ subreddit มันบอกอยู่แล้วอ่ะ แล้วเราก็จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะเดินไปถึงไหมแค่นั้นแหละ ทำไมแม่น้ำบ้านเขาเหมือนถนนจังเลยวะ ป่ะไหม โอเค เรียบร้อยนะครับ เป็นไปตามคาด ฮึบ โอเค มัน slow แบบนี้หมายความว่า จับ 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 เรียบ <laughs> เรียบร้อยเนี่ยแบบนี้ โอเค เอ้ย หนูใช่ไหมตะกี้ หนูเหรอ โอเคหนูนะครับ มีหนูออกมาจากท่อ อ้าว ทำไมมาอยู่ในเนี่ย Black Magic the Fuckery เนี่ย โอเค จุดเทียนในโหลนะครับ แล้วจะทำอะไร เทน้ำลงไป เฮ้ย ได้เหรอ เพราะว่าเทียนอยู่ ไม่สิ เอาเทียนอยู่ข้างในอีก <laughs> เออตอนแรกคิดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เออ มันอยู่ มันอยู่ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ อีกสักอัน
By taking this pill, you will receive ten million dollars.
ถ้ากินยาเม็ดนี้จะได้สิบล้าน
But
แต่
why? You didn't let me finish talking. I didn't need to hear anything else.
ทำไมไม่ไม่พูดให้เสร็จ
You said if I took that red pill, I'd get ten million, so let's get to it. Yeah, but there's a catch. There's it, it's always a catch. Spoiler alert, it's always bad, too. I just find it strange that you didn't want to hear that. I don't care. ten million, please. I find it a little bit rude. I don't come to your place of business. I don't know where you work, but I don't come to your place and, and interrupt you.
อืม
Oh my God, fine, tell me.
อื ม
Your whole family died. Oh no.
อ้าว
Looks like I'll be crying in my new Tesla. What are you, some kind of psychopath?
เฮ้ยเดี๋ยว
Yes. Oh, I just gave ten million dollars to a psychopath. You sure did.
เยี่ยมนะครับ ยังฟังไม่จบเนี่ยแดกเลย กินเลยนะครับ เราจะได้จะได้สิบล้าน แต่ที่ไหนได้เนี่ยครอบครัวจะตายหมดนะครับ แต่พ่อใหญ่นี่ไม่สน แถมบอกว่าจะไปร้องไห้ในรถเทสลาคันใหม่นะอ่าฮะโอเคอีโอโหลบไปค้างบนนู้นด้วยนะอ่าโอ้หมดแล้วนี่มาแคปชั่นบอกว่าอย่างน้อยเขาก็เหลืออีกข้างนึงโอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนี่ยก็ subreddit ใหม่เป็นไงบ้าง yes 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 no เนี่ย มันไหมใช้ได้ไหม คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่part หน้า bye สวัสดีครับ เย้